ตำราพิชัยสงครามซุนวู บทที่ เจ็ด ของตำราพิชัยสงครามซุนวู เน้นเรื่องการวางแผนก่อนลงมือทำ การประเมินสถานการณ์ และการเคลื่อนทัพอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ได้ชัยชนะโดยไม่ต้องเสียกำลังพลมากเกินไป เนื้อหา บทที่ เจ็ด ชื่อว่า การทำศึก อธิบายถึงความสำคัญของการวางแผนอย่างรอบคอบก่อนการทำสงครามจริง การประเมินกำลังของศัตรูและภูมิประเทศเป็นสิ่งสำคัญ ซุนวูเน้นว่าการเคลื่อนทัพต้องรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างความได้ประโยชน์ และหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรงเมื่อไม่จำเป็น นอกจากนี้ยังกล่าวถึงการใช้กลยุทธ์ต่างๆ เช่น การซุ่มโจมตี การล่อลวง และการใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนของศัตรู การรู้จักประมาณตนและรู้เขารู้เราเป็นกุญแจสำคัญสู่ชัยชนะ ภาคทฤษฎี การวางแผนเชิงกลยุทธ์ การวางแผนต้องละเอียดรอบคอบครอบคลุมทุกด้าน การประเมินสถานการณ์ต้องเข้าใจจุดแข็งจุดอ่อนของทั้งสองฝ่าย และสภาพแวดล้อม ความรวดเร็วและคล่องตัว การเคลื่อนทัพต้องรวดเร็ว เพื่อชิงความได้ประโยชน์ การใช้กลยุทธ์ หลีกเลี่ยงการปะทะโดยตรง ใช้กลยุทธ์ให้เป็นประโยชน์ ภาคปฏิบัติ การเลือกสนามรบ เลือกพื้นที่ที่ได้ประโยชน์ การฝึกฝนทหาร เตรียมความพร้อมของกำลังพลให้มีประสิทธิภาพ การข่าวกรอง รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับศัตรูอย่างละเอียด การปรับตัว พร้อมปรับแผนตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง